สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมต้องการบอนสีฮกหลงกอใหญ่ๆนะครับผมวันนี้นะครับผมมี มาให้ชมอยู่หนึ่งกระถางนะครับผมแล้วก็ต้นขนาดกอกลางๆนะครับผมมีประมาณ สามสี่ กระถางนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ เอาราคาที่ราคากลางๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูราคากอใหญ่นะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมอยากได้บอนสีฮกหลงที่เป็นต้นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมกอขนาดกลางๆนะครับผมกอนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่ ห้าร้อยรวมส่งนะครับผมมีประมาณ สิบเกือบยี่สิบต้นเลยนะครับผม นี่ครับเป็นกอแบบจำนวนต้นเยอะๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับ นี่อันนี้ก็ ท่านใดที่ต้องการเอาไปขยายพันธุ์นะครับผมแล้วกระถางต่อมานะครับผมเป็นบอนสีฮกหลงเช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้นะครับผมจะเน้นบอนสีฮกหลงนะครับผมเนื่องจาก อีกสักพักนะครับผมเนาะถ้าหมดฤดูกาลฤดูฝนแล้วนะครับผมสีก็จะเข้มขึ้นเรื่อยเหมือนกอใหญ่นี้เลยนะครับ แต่ว่าท่านใด มีงบไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าอยากไปเลี้ยงนะครับผมให้ ดูการเจริญเติบโตของเขานะครับผมสำหรับกอนี้ก็ถือว่าเป็นต้นไส้แม่พันธุ์แล้วนะครับผมเนื่องจากจำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายและก็เป็นต้นที่กัดสียังไม่สุดนะครับผมมีเอกลักษณ์มีความสวยงามนะครับผมสำหรับ เสน่ห์ของบอนสีฮกหลงนะครับผมท่านใดที่ชอบแบบกัดสี มีเขียวแซมบ้างนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับผมจำนวนต้นก็ค่อนข้างที่จะหลายนะครับ เป็นกอแน่นๆมีประมาณยี่สิบต้นเลยนะครับผมถ้าเฉลี่ย ต่อต้นนะครับผมกระถางนี้จะตกต้นละไม่กี่สิบเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟอร์มกลางๆนะครับที่ สวยนะครับผมเนาะอันนี้หกร้อยรวมส่งนะครับหรือว่าท่านใดนะครับผมมีงบนะครับผมที่ต้องการจะไปตั้งโชว์นะครับเอากอใหญ่ แบบบิ๊กๆนี้ไปเลยนะครับ ท่านใดต้องการบอนสีฮกหลงสีแบบเข้มๆนะครับผมทุกท่านนี่ครับ กระถางนี้นะครับผมเป็นกระถางใหญ่ไซส์อลังการมากๆเลยนะครับผมซึ่งจำนวนต้นเขานะครับมีประมาณสามสิบกว่าต้นเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ท่านใดต้องการเอาไปตั้งโชว์นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รวมส่งนะครับผมกระถางใหญ่มากๆเลยนะครับผมเพราะว่าอยู่ในกระถาง ใหญ่ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูลำต้นของเขานะครับ นี่ครับเป็นกอแน่นมากๆเลยนะครับประมาณสามสิบกว่าต้นเลยนะครับผมทุกท่านอันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่สวยมากๆเลยนะครับผมมีการแตกยอดขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับผม นี่ดูรอบๆเลยนะครับเกือบเต็มกระถางนะครับผมทุกท่านอันนี้อยู่ในกระถาง สิบห้าเลยนะครับผมทุกท่านอู้กอใหญ่จริงๆนะครับผมทุกท่านอันนี้เป็นกอแบบธรรมชาตินะครับผมท่านใดที่สนใจโปรดติดต่อมาได้ที่ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้านะครับเอาเป็นว่าไปดูกออื่นกันต่อเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมอันนี้เป็นราคาย่อมลงมานะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบบอนสีฮกหลงนะครับที่ยังกัดสี อ่ายังบ่หมดนะครับผมทุกท่านนี่จะเป็นสีชมพูแทรกสีเขียวแบบนี้นะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับมีประมาณสิบกว่าต้นจะขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้เหมาะสำหรับท่านใดที่ มีงบไม่เยอะแต่ว่าอยากเลี้ยงบอนสีฮกหลงให้เป็นกอใหญ่แบบนี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจก็เลยมาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับ นี่ครับเป็นบอนที่มีหัวนะครับผมทุกท่านประมาณสิบกว่าต้นนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับ บอนสีปีกกินรีนะครับใบยาวกระถางนี้นะครับผมมีประมาณ สิบต้นนะครับผมทุกท่านนี่ครับเป็น ไม้มีหัวนะครับผมแตกหน่อขึ้นมาเพียบเลยนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมอันนี้ก็ถือว่า ใกล้เป็นต้นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมนี่ครับถ้าเลี้ยงไปสักหน่อยนะครับผมก็จะมี หน่องอกขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นใบดกขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมอันนี้เหมาะสำหรับท่านใดที่ชอบไม้ที่เป็นฟอร์มกอเลี้ยงนอกตู้ได้ดีนะครับผมเอาบอนโบราณมาให้ทุกท่านนั้นได้ไปปลูกไปประดับบ้านกันนะครับผม หรือว่าท่านใดอยากได้ไม้พื้นใบแดงนะครับผมบอนสีฮองเฮากระถางนี้นะครับผมมีอยู่ ห้าหก ต้นใหญ่นะครับอันนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับผมอันนี้เปรียบเทียบฟอร์มให้เบิ่งกับบอนอื่นๆนะครับผมทุกท่าน คลิปนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็ช่วยอุดหนุนนะครับผมท่านใดอยากเลี้ยงบอนสีสวยๆนะครับผมทุกท่านก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผมทุกท่านการที่ถ้าเรามีงบนะครับผมทุกท่านซื้อแบบอ่ะสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมทุกท่านเพราะว่า ชมพูแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับยอดใหม่ของเพิ่นนะครับผมอันนี้ก็ อ่ากราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่มารับชมถึงตรงนี้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ